ของปราสาทตาควายเนี่ยครับอาจารย์ มัน มันสำคัญยังไงบ้างครับอาจารย์
คือปราสาทตาควายก็เป็นปราสาทที่มันตั้งอยู่ตรงตรงริมหน้าผาก็คืออยู่ใกล้ๆกับ จริงๆจริงๆถามว่า มันสำคัญในแง่ของ ของภูมิศาสตร์ของอะไรไหมมันก็มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากเท่าไหร่นะครับ
ครับ
คือคือจะไม่ไม่ได้สำคัญเหมือนกับปราสาทตาเมือนธมครับ
อืมๆ
เพราะเพราะว่าปราสาทตาเมือนธมคือมันตั้งอยู่ตรงช่องทางขึ้นลง มันก็จะเป็นช่องที่
อืม
ที่ที่คนเขาขึ้นไปขึ้นมามากกว่าครับ
ครับ ครับ
ส่วนปราสาทตาควายมันก็คล้ายๆกับปราสาทโดนตัวอยู่อยู่บริเวณแถวๆปราสาทพระวิหารทางโน้นก็คืออยู่ตรง อ่าริมหน้าผามันต้อง ขึ้นมาถ้าขึ้นมาจากข้างล่างก็จะลำบากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้า
อืม
ไปจากข้างบนก็จะสะดวกหน่อยหนึ่งครับ
ครับ คือ คือตาม ตาม ส อ่า เขาเรียกว่าอะไร ภูมิศาสตร์ ก็คือจากไทยไปปราสาทตาควาย คือเราอยู่ต่ำกว่า ใช่ไหมครับ?
อ่าเราอยู่สูงเอ่อคือคือคือถ้า คือคือมันอยู่บนเนินเนินหน้าผานะครับ
ครับ
ก็คือจริงๆถ้าใครอยู่ต่ำกว่าระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยทางกัมพูชาอยู่ต่ำกว่าอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเกิด
อ๋อ
กัมพูชาเขาขึ้นมาได้เขาก็จะอยู่ในจุดที่สูงกว่า
อ๋อ ก็คือเขา ก็คือเขาแอบมายึดไว้ก่อนหน้านี้
อ่าครับก็ก็ใช่ถ้าถ้าใครยึดตำแหน่งตรงตรงปราสาทได้มันก็จะอยู่ตรงเนินที่มันสูงกว่า
ใช่ ใช่ไหมครับอาจารย์ อ๋อก็คือก็คือก่อนหน้านี้เขามีการมายึดไว้ก่อน
ครับครับ
แล้วเขาก็เลยได้เปรียบในเรื่องของยุทธ ยุทธศาสตร์
อ่าใช่ใช่ใช่
อะไรอะไรประมาณนี้ ใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าใช่ใช่
ครับ
แต่แต่ถามว่ามันสำคัญในด้านประวัติศาสตร์ขนาดไหนเนี่ยมันก็ เอ่อมันก็คือโบราณสถานที่สร้างด้วย หินหลังหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่า มันก็ถ้าถ้าดูโดยโดยทั้ง เอ่อ พอดีมันไม่มีจารึกบอกนะครับที่ปราสาทตาควายมันไม่เหมือนที่ปราสาทตาเมือนธมครับ
อืม
โดยโดยโดยความโดยชุมชนโดยอะไรเนี่ยน่าจะที่ปราสาทตาเมือนธมน่าจะใหญ่กว่า
อืม ครับ
ครับ
ไอ้ ไอ้ สิบเอ็ด จุดที่ ที่ ที่เรา ที่ ที่ ที่ปะทะที่เรายึดได้ ก็คือปราสาทตาควายนี่ ก็เหมือนมีความสำคัญน้อยที่สุดไหม หรือว่ายังไง?
อ่าใช่ใช่ก็ก็อาจก็อาจจะน้อยที่สุดในแง่ของ คือคือด้านโบราณคดีมันสำคัญนะครับแต่ว่าถ้าเทียบอันนี้อันนี้เราพูดถึงในแง่ไหนครับในแง่ของ
ในแง่ ในแง่ของ
ใน
ของภูมิศาสตร์แล้วจะมีผลกับทาง
ของภูมิศาสตร์
คือ คือ คือตอนนี้เหมือนกับว่ามีการเปิดเผยว่าทางกัมพูชาพยายามยึดตัวปราสาทต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่าเนี้ย เพื่อหวังผลในทางทะเลถูกไหมครับ
อืม
ที่มันจะลากเส้นมาสันปันน้ำในส่วน
อืม
ในส่วนของ ของเกาะกูด จะกินเกาะกูดด้วยอะไรด้วย อันเนี้ย
อืมอืม
ปราสาทตาควายเนี่ยมันมีผลแค่ไหนครับ
ผมว่าก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เอ่อมันมันมันไม่ได้สำคัญตรงตรงเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ คือถ้าได้แล้วมันจะได้เปรียบอย่างอื่นนะครับเพราะถ้าได้เปรียบก็คือได้เปรียบตรงจุดนั้นจุดเดียวเท่านั้นเองครับ
อืม ๆ ๆ ก็ ก็แปลว่าไม่ได้มีผลมากในส่วนของทางด้านภูมิศาสตร์ ถูกไหมครับ?
อ่าใช่ครับใช่ครับคือด้านด้านภูมิศาสตร์นี่ก็มันจะสำคัญเฉพาะจุดเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าโดยจุดภาพรวมนี่ก็ไม่ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ครับ
ครับ อืม แต่ในด้านของประวัติศาสตร์โบราณคดีเป็นไงครับ ที่ป ตาควายครับอาจารย์
เอ่อที่ปราสาทตาควายมันก็ มันก็ จริงๆเป็นปราสาท ทำด้วยหินนะครับมันไม่ใช่ปราสาททำด้วยอิฐคือปราสาททำด้วยหินเนี่ยก็อายุก็ประมาณหนึ่งพันปีลงมานะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรซึ่งซึ่งมัน ซึ่งมันให้ความกระจ่างทางด้านประวัติศาสตร์เพราะว่าเราไม่เจอ จารึกแต่จริงๆแล้วทางกัมพูชาเขาก็อ้างว่า เอ่อเจอจารึกอยู่หลักหนึ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบัน เห็นจะแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เอ่อ ปราสาทพระวิหารนะครับจะอยู่ข้างล่างนะครับ
อืม
ก็เขาก็บอกว่าได้มาจากปราสาทตาควาย แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องการทำบุญเท่านั้นเองซึ่งไม่แน่ใจว่า แต่แต่ที่ที่ตำแหน่งที่พบอาจจะไม่ใช่ตรงตัวปราสาทตาควายเลยนะครับ
อืมเขา
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเรื่องข้อมูลทางด้านประวัติศาสตร์นี่ ก็ไม่ได้ไม่ได้ให้ความกระจ่างอะไรนะครับเราเราก็ยังไม่รู้เลยว่า เออตำแหน่งนั้นใครปราสาทหลังนี้ใครเป็นคนสร้างสร้างทำไมสร้างเพื่ออะไร
ครับ
มีเทพเจ้าองค์ไหนเป็นสำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เราก็ไม่ยังไม่ได้เห็นข้อมูลละเอียดนะครับ
ครับ ครับ ก็คือเป็นปราสาทเล็ก ๆ ถูกไหมอาจารย์?
ถ้าอ่าถ้าถ้าถ้าพูดถึงเทียบเทียบ
ถ้าเทียบกับที่ อ่า ครับ
เทียบกับตัวอื่นๆนี้ก็ถือว่าก็ยังเป็นปราสาท อ่าเล็กๆแล้วก็ แล้วก็เป็นปราสาทที่ คือถ้าเป็นปราสาทมันก็ มันก็เป็นปราสาทของชุมชนชุมชนหนึ่งตรงบริเวณตรงนั้นเท่านั้นเองครับ
อืม
ครับ
ก็คืออย่างที่อาจารย์บอก ก็คือจารึก ก็คือ ที่จารึก ก็คืออาจจะเขียนเรื่องการทำบุญต่าง ๆ เท่านั้น ไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนสร้าง ไม่ได้บอกว่า อะไรยังไง ถูกไหมอาจารย์?
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม ก็คือมีจารึกเรื่อง เอ่อ วิธีการทำบุญ อย่างงู้นอย่างงี้
อ่าใช่ครับก็ส่วนมากก็จะเป็นเฉพาะเรื่องของการถวายของเท่านั้นเองของเป็นขุนนางนะครับ ก็ถวายของให้กับอ่าศาสนสถานแห่งนั้นซึ่งก็ไม่ได้มีชื่อของของเทพที่ปรากฏแต่อย่างใดนะครับมันจะไม่เหมือนที่ตะเมือนธมซึ่งมันอันนั้นมันชัดเจน มีจารึกหลายหลักมัน
อืม
มีระดับกษัตริย์เป็นคนไปสร้างไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็ ความสำคัญก็แตกต่างกันครับ
ครับ ถ้า ถ้าเราเสียตาควายนี่จะ มันจะเป็นยังไงครับอาจารย์ ใน ในมุมอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงครับ?
เอ่อผมว่าก็ไม่ ก็ไม่ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเกิด ถ้าเกิดเสียหรือถ้าเกิดอะไรไปก็มันก็เป็นปราสาทหลังหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าคิดในแง่ของธรรมดานะครับ ก็
ครับ
เอ่อความสำคัญ กับเมื่อเทียบกับปราสาทหลังอื่นก็อาจจะน้อยที่สุดในบริเวณแถวนั้นครับ
ครับ ถ้าเทียบกับชีวิตคน ชีวิตทหาร ก็
โอ้อันนี้อันนี้เทียบกันไม่ได้อยู่แล้วครับใช่ครับก็ก็ก็เราก็พยายาม
เทียบไม่ได้ อืม
แล้วกันนะครับ ให้สูญเสียน้อยที่สุดนะครับ
มีอะไรอยากจะฝากไหมครับอาจารย์ เรื่องที่มีอะไรอยากจะฝากไหมครับอาจารย์
อันนี้นะครับ คือ คือคือตอนนี้มันเป็นช่วงที่เขา เอ่อเป็นช่วงที่หยุดยิงเนาะหยุดยิงก็มาพูดมาคุยเจรจากันแต่ตอนช่วงเจรจากันนี่แหละครับทีนี้ก็จะ จะจะทำยังไงถึงจะต่างฝ่ายต่างก็ ต่างก็อ้างพอต่างฝ่ายต่างก็อ้างมันมันต้องหาทางประนีประนอมกันนะครับ
อืม
ก็พยายามคิดถึงคนทั้งสองฝ่ายทั้งคนทั้งสองประเทศนะครับเอ่อก็ไม่ไม่อยากให้มีการสูญเสียอะไรเพิ่มเติมมาก อ่าก็พยายามคุยกันด้วยใจเย็นๆแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้ามันสามารถแก้ปัญหาได้ตอนนี้มันคงแก้ได้มาเป็นหลายสิบปีแล้วคงไม่ต้องถึงวันนี้
ครับ
แต่ว่าถึงถึงจะรุนแรงถึงจะอะไรกันไปก็มันก็มันก็ยังคงเหมือนเดิม ก็จะเห็นว่าเมื่อ สิบห้าปียี่สิบปีที่แล้วเคยทะเลาะกันยังไงเดี๋ยวนี้ก็ยังทะเลาะกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อมันคงแก้ไขอะไรไม่ได้ ฉับพลันทันทีหรอกมันต้องค่อยๆแก้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เพียงแต่ว่าให้คำนึงถึง ชีวิตของผู้คนนะครับ คน
ครับ
ไม่ว่าฝั่งไหนก็ก็ยังเป็นคนก็มีญาติพี่น้องก็ต้องมี ลูกหลานมีอะไรที่ซึ่งมันจะสืบทอดต่อกันไปนะครับ แล้วก็ ทั้งสองฝ่ายนี้ไม่มีทางที่จะหนีกันหรอกครับ มันก็ มันก็ต้องอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งควรจะพูดคุยกันอย่างน้อยก็เอ่อประนีประนอมกันให้คนภายหลังได้อยู่ร่วมกันอย่างเป็นความสุขดีกว่าครับ
ครับ อาจารย์ขอนิดเดียวครับ อา เล่าประวัตินิดหนึ่งได้ไหมครับ ปราสาทตาควายสั้น ๆ อาจารย์ นิดเดียว ขอนิดเดียว
อ่าจริงๆปราสาทตาควายไม่ได้ไม่ มันมันเพิ่งเป็นปราสาทที่ พบใหม่ล่าสุดนะครับ ถ้าเทียบกับปราสาทหลังอื่นๆในบริเวณแถวนั้นนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในป่าลึกนะครับ
ครับ
แล้วก็การศึกษาทางด้านโบราณคดีจริงๆ ก็ยังไม่ได้มีการศึกษาแบบ แบบลึกซึ้งเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเพราะว่าพอหลังจากที่มีการพบเนี่ยก็จะมีการอ้างอ้างอ้างของกันและกัน เพราะฉะนั้นมันจะ ยังไม่ได้มีการ ขุดค้นยังไม่มีการศึกษาทางด้านโบราณคดีจริงๆจังๆเหมือนปราสาทตาเมือนธมนะครับ
ครับ
ปราสาทตาเมือนธมนี่ยังมีการขุดค้นยังไปเจอจารึกยังไปเจออะไร
ครับ
แต่ที่ปราสาทตาควายเนี่ยยังยังเป็นปราสาทที่ ยังไม่ได้มีการเอ่อขุดค้นยังไม่มีการศึกษาอย่างละเอียดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อมูลเบื้องต้นก็ก็คงเท่าที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ เป็นปราสาท เอ่อหิน ซึ่งก็น่าจะสร้างในทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ก็เหมือนกับศาสอ่าปราสาทอื่นๆ ตรงบริเวณตรงนั้นนะครับ
ครับ
ครับ
โอเคครับอาจารย์ขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับผม
ครับ ครับ ครับผมครับ
ครับครับสวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ